อ่ะก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองกินร้านอาหารเกาหลีกันโหแดดเป็นสองจ้ามากเลยว่ะ แดดแรงมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้าน มันราคาสองเก้าเก้าอ่ะ เออ ก็เดี๋ยวลอง ลองดูแล้วกันนะ ว่ารสชาติเป็นไง ก็ไม่ค่อยได้กินอาหารเกาหลีเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะลองกินกันดู ว่าเป็นไงบ้าง แต่เมื่อกี้ก็ยังไม่เคยกินเลย <laughs> เดี๋ยวลองดูครั้ง เคยกินแล้วรอบหนึ่งแต่จำไม่จำรสชาติไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า นี่เลยนะครับ คิมบาร์บีคิวสองเก้าเก้าเดี๋ยวเราจะมาบุฟเฟ่เกาหลีด้วยชอบเลยของบุฟเฟ่เดินมาถึงหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปกินดีกว่า
ถ้าแกจะกู้อ่ะ
เนื้อย่างจุกๆมาเลยครับเป็นไง
เออ คุยกับน้องเขาได้นะเพราะว่าพี่พี่สาวพี่สาวคนเดิมเขาเป็น
มันจะเป็นเน้นหมูสามชั้นมากกว่านะ แล้วก็มีเครื่องเคียงเยอะมาก น้ำจิ้มเยอะมาก
แม่เขาไปมากมาเลยนะมึง
บรรยากาศภายในนี่แบบดูเป็นเกาหลีมาก อันนี้เป็นสาหร่ายห่อนะครับผม อืม อร่อยมันเป็นวุ้นเส้นด้วยนะครับ
ตอนนี้มึงทำอะไรบ้างวะ
แล้วอันนี้ก็เป็นแบบทอด อร่อยมากเลยจะบอกว่าดี
ตอนนี้มึงทำอะไรบ้างวะ
คือดีอะ แล้วที่ที่เหลือเวลาที่เหลือเราก็จะนั่งย่างประมาณเนี้ยเก้าสิบนาทีนะครับผม กินกันไปจุกๆเลยนะครับ
ก็เนี่ยของพี่เกียจเดินบ่อยของเราอะยังคุยกับน้องเขาอยู่เลยแกว่า ตัวเราเองแล้วไง
แล้วก็ปิดท้ายด้วยไอศครีมโคน แจ่มเลย